สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอ Medley ที่รวบรวมมาจาก The Insider Podcast ในตอนที่สนุกน่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ผมรวบรวมเอามาไว้ให้ในคลิปวิดีโอนี้ครับ วันนี้ลาโปรแกรมลางานที่ใช้ง่ายที่สุดในโลก เพราะทั้งคนลาคนอนุมัติใช้บนไลน์ได้เลย พนักงานเช็ควันลาได้แบบเรียลไทม์เลย คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็ดูสรุปวันลาได้เลยนะครับ จะดูเป็นรายคนหรือรายแผนกก็ได้ แสดงปฏิทินล่วงหน้าได้เลย ว่าวันไหนคนมาครบ วันไหนมีใครไม่อยู่บ้าง หรือจะเชื่อมต่อกับ Google Calendar ก็ได้นะครับ ทั้งหัวหน้าทั้งพนักงานมาดูในโทรศัพท์ตัวเองได้เลยสะดวกสุดๆ ภายในวันนี้ลายังมีวันนี้มาด้วยบันทึกเวลาเข้าออกงานผ่าน location ครับ และสำหรับหัวหน้างานครับ หรือว่า เอช อาร์ เนี่ยก็มีฟังก์ชันดึง report ง่ายๆ จะเอาไปสรุปคีย์เงินเดือน โอ ที โบนัสก็ทำได้ง่ายๆ บริษัทของใครอยากเอาไปใช้นะครับ ใส่โค้ดส่วนลด NopPongsatorn คุณจะได้ใช้ฟรีในเดือนแรก พร้อมกับพิเศษสุดๆครับ ใช้ได้ทุกฟังก์ชันแบบ full service กันไปเลย แล้วเชื่อผมนะครับ ชีวิตคุณในฐานะผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจมันง่ายขึ้นมากๆ ผมใช้มาแล้วการันตี เชื่อว่า CK เป็นไอดอลในการบริหารและเป็นผู้นำที่ดีนะที่หลายๆคนพูดถึงเนี่ยในชีวิตประจำวันของ CK ตอนมาทำงานตอนมาบริหารเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยชอบเนี่ยนี่คือ CK ถ้าพูดถึงพนักงานของคุณ CK คือคนแบบเนี้ยมีอะไรที่คุณชอบทำบ้างครับ
หนึ่งคือว่าผมจะไม่ใช้คำว่าพนักงาน ในทีมผมจะมี
โอ้
team member ทุกคนคือ team member เราไม่มีพนักงาน เพราะว่าสุดท้ายคำว่าพนักงานหรือคำว่าลูกน้องอ่ะแค่แค่ชื่ออย่างเดียวมันก็รู้สึกว่ามันคือคนละเลเวลกันแล้ว
เหมือนมี hierarchy เหมือนมันมีศักดินาถูกไหม
ใช่ ถูกต้องเพราะสุดท้ายแล้วในห้องประชุมอะไอเดียที่ชนะไม่ควรเป็นไอเดียของ CEO แต่ควรเป็นไอเดียที่ดีที่สุดในห้องนั้น ซึ่งไอเดียที่ดีที่สุดบางทีอาจจะมาจากเด็กจบใหม่ก็ได้
ดังนั้นวันนี้คุณเองก็เป็นหนึ่งใน team member เหมือนกัน
ถูกต้องผมเป็น team member ผมคือโก ผมชอบบอกว่าผมคือโก เพราะผมมีหน้าที่ในการ make sure ว่าแมตช์นี้ผมไม่แพ้ ให้ กองหน้าให้กองหลังกองกลางไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง I เอาอยู่ you พุ่งไปข้างหน้าได้เลย I หน้าที่ของ I คือโก แต่ตอนที่ I จ่ายบอลให้กับกอง กองกลาง กองกลางถ้ากองกลางต้องหันมาถามผมก่อนว่า ผมจะเลี้ยงจะจ่ายจะตัด จะยิง เกมนี้ไม่ต้องเล่นเหรอครับ ตอนนี้ผมเปิดใจในการให้บอลเขาอะผมต้องให้อำนาจในการเขาตัดสินใจ
เขาก็ต้องคิดครีเอทีฟเอาสุดที่เขาสบายใจ
เขาต้องตัดสินใจสิ่งที่เขารู้สึกว่าถูกต้องมากที่สุด
โอเคไม่ใช่หันมาถาม CEO อยู่ตลอด
ถูกต้อง
ผมว่านี่เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยถ้าคุณนึกภาพไม่ออกเนี่ยผมอยากให้คุณใช้การบริหารแบบหนึ่งนะครับเอาไปเป็นต้นแบบมันเรียกว่า tight loose แล้วก็ tight tight เนี่ยแปลว่าแคบนะแคบสุดๆเลย loose เนี่ยแปลว่ากว้างแล้วก็ tight เนี่ยแปลว่าแคบถูกไหมการบริหารแบบ tight loose tight ก็คือคุณเนี่ยบอกกับคนที่ทำงานว่าเราอยากจะหันหัวเรือเนี่ยไปทางไหน เมื่อคุณบอกเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องบอกให้มันชัดมากนะบอกองศาที่ถูกต้องเลยว่าคุณอยากเห็นภาพมันเป็นอะไร เมื่อคนที่ทำงานที่อยู่ใต้คุณเขารับทราบเขาเข้าใจแล้วว่ากำลังอยากจะได้อะไร ระหว่างทางอย่าไปจู้จี้อย่าไปจุกจิกอย่าไปถามเขาว่าตอกบัตรหรือเปล่าเบิกค่าแท็กซี่ทำไมเป็นเจ็ดสิบสองบาททำไมไม่เป็นห้าสิบสี่บาทไม่ใช่อย่างนั้นแล้วแต่ว่ามันต้องมีระบบควบคุมนะไม่ให้เขาโกงแล้วก็สุดท้ายผลลัพธ์ที่เขาทำได้มันไปได้อย่างที่เราตั้งใจหรือเปล่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะผมลองยกตัวอย่างนะคุณ สมมุติว่าผมเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทหนึ่งที่กำลังลงทุนกับโปรเจกต์ใหม่ แล้วถ้าผมเนี่ยไปจู้จี้จุกจิกกับทุกๆการทำงาน แทบจะเรียกว่าทำไม CEO เติมน้ำมันเก้าสิบห้าไม่เติมเก้าสิบเอ็ดทำไม CEO ไม่ทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ หนึ่งอ่ะคนมันก็หมดกำลังใจในการทำงานแต่ว่าสองนะครับ คุณก็ต้องยอมรับว่าคุณไม่ได้อยู่หน้างานดีเท่าเขาเขาอาจจะเห็นบางอย่างที่ตัวเขาเองก็มีสไตล์ในการแก้ปัญหาอย่างหนึ่ง เขาอาจจะตัดสินใจลงทุนวันนี้เพื่อให้มันงอกเงยในอีกห้าวันข้างหน้าแต่ถ้าคุณเป็นผู้ถือหุ้นที่ไม่ใช่ tight loose tight อะคือ tight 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 แน่นแน่นแน่นเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้สุดท้ายนะคุณก็ไม่ได้มีใครที่อยากจะมาเป็นเครื่องจักรมาเป็นฟันเฟืองให้คุณผมคิดว่าการมีเพื่อนร่วมทางที่สำคัญเนี่ยสำคัญมากๆการทำงานหรือการทำบริษัทของคุณเนี่ยจริงๆมันเป็นบ้านหลังที่หนึ่ง คือคุณใช้เวลาอยู่กับมันนะมากกว่าอยู่บ้านอีกจริงๆอาจจะใช้เวลากับมันมากกว่าอยู่กับภรรยาและลูกด้วยซ้ำไปนะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนร่วมทางของคุณสำคัญสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ในเวลานี้แต่ก่อนผมเป็นคน aggressive มากในเรื่องของการทำงานทำทุกอย่างต้องได้ตามเป้าทำทุกอย่างต้อง deliver ทำไมทำไม่ได้ทำไมถึงแค่นี้คิดไม่ได้วะทำไมถึงต้องให้มาจัดการ แล้วสิ่งต่างๆที่เราออก action ไปเนี่ยมันแน่นอนแหละถ้าผมเป็นผู้ถือหุ้นมองมานะนี่เป็น CEO ที่สุดยอดแต่มุมของการรักษาความสัมพันธ์มันมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดผมว่าคนที่เก่งที่สุดเนี่ยไม่ใช่คนที่สามารถสั่งงานให้ลูกน้องทำตามได้ทุกอย่างแต่สิ่งสำคัญคือ ผู้นำที่ดีเนี่ยคือคนที่ทำให้ทุกคนยังอยากจะทำงานไปด้วยกันแล้วก็มีความสุขไปด้วยกัน อาจจะช้าบ้างในบางวันแต่ว่าในวันที่เขาพลังเต็มร้อยเนี่ยเขาอาจจะทำได้เร็วกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ซะอีกผมว่าเรื่องนี้ ผมเองก็เคยพลาด เราก็เสียเพื่อนดีๆไปถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ ผมยังอยากรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้มากกว่า
มันคือ tight loose tight เหมือนเหมือนที่คุณนพพูดเมื่อกี้เลยครับ เป้าหมายของเราชัดเจน
คือชนะ
เราอยากชนะพรีเมียร์ลีกเราอยากชนะแชมเปี้ยนส์ลีกแต่วิธีการเนี่ยมันคือแล้วแต่ แล้วแต่คน แต่ว่าสุดท้ายผลเราได้หรือเปล่าเรากลับมาดูกัน นี่คือสิ่งที่เราพยายาม practice ตลอดเวลา เพราะสุดท้ายวิธีของเขาอาจจะดีของผมก็ได้ เราไม่ควรเอาไอเดียของตัวเองเป็นใหญ่ เพราะอย่างเงี้ยถ้าคุณทำอย่างนั้นนะครับ คนเก่งไม่อยากจะมาทำงานกับคุณหรอกครับ และองค์กรของคุณจะไม่สามารถเป็นองค์กรที่ดีได้ถ้าคุณไม่มีคนเก่ง สิ่งที่ทำให้ทีมมหัศจรรย์คือว่า มันต้องมีคนที่เก่งอะต้องมีนักเตะที่เก่ง ถ้ามีคุณมีแค่โรนัลโดแค่คนเดียวที่เหลือคือแบบคนซ่อมแอร์อย่างเงี้ยชนะแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้หรอกครับ แต่คุณต้องเป็นทีมที่ทำให้คนเก่งคนข้างๆเขาเฮ้ยอยากไปเรอัลมาดริดว่ะ เฮ้ยเรอัลมาดริด offer มาอยากไป เป้าหมายของเขาชัดเจน เขาอยากชนะแชมเปี้ยนส์ลีกอยากชนะลาลีกาอยากเป็นทีมที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์
แล้วมันก็จะดึงดูดคนที่เก่งให้มาทำงานกับคนที่เก่งใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง เพราะคนเก่งไม่อยากทำงานกับคนทั่วไปครับ so this is the key ส่วนหน้าที่ของผมคือพยายามดึงดูดคนเก่ง พยายาม make sure environment เนี่ยเป็น environment ที่คนเก่งอยากที่จะอยู่ แล้วผมไม่ควร ผมขอบอกไม่ควรเลยนะ ไม่ควรเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้อง ผมต้องทำให้คนที่ฉลาดกว่าผม มาทำงานกับผม ไม่ได้ทำงานให้ผม ความรู้สึกไม่เหมือนกัน
หลายคนที่ฟังอยู่อาจจะเป็นผู้นำองค์กรหรือว่าเจ้าของธุรกิจนะ
อือฮึ
ในวันที่ธุรกิจมันขยายขึ้นเนี่ยบางทีทำใจไม่ได้ ในการยอมเป็นคนที่ฉลาดน้อยกว่าคนอื่น มันคือไม่ได้บอกว่าโดนดูถูกนะ แต่เผลอเลอหรือว่าลืมตัวว่า
อืม
เฮ้ยลืมให้ที่ลืมให้พื้นที่กับ team member หรือว่ากับพนักงาน
อืม อืม
ในการพูดในการเสนอขึ้นมา
อืม
หรือบางทีพนักงานไม่ได้กล้าเสนอขึ้นมา
ครับ
CK มีความคิดเห็นหรือมีข้อแนะนำอะไรให้พวกเขาฟังไหมครับ
ข้อแนะนำง่ายๆเลยครับ คือชวนพนักงานมาให้เขาให้พื้นที่ในการให้ทีมสามารถ feedback ตัวเองจริงๆ คุณลองถามเขาตรงๆสิ ผมเชื่อว่าเขาบอกบอกคุณนะ เขาอาจจะไม่กล้าบอกคุณต่อหน้าในห้องประชุม แต่ถ้าคุณนั่งกับเขาสองคนกินข้าวกินกาแฟอยู่เฮ้ย มีอะไรที่ I สามารถทำให้ดีกว่านี้ป่ะวะ ผมเชื่อว่าทีมที่ดีจะบอกคุณตรงๆ แต่คุณต้องถามก่อน คุณเคยให้คุณเคยให้พื้นที่ในการรับ feedback หรือเปล่า แล้ว reaction ของคุณตอนที่ได้รับ feedback คือยังไง เขาบอกคุณตรงๆ แล้วคุณ defensive หรือเปล่า เฮ้ย คิดมากไปหรือเปล่า เฮ้ย I คิด I หวังดีนะ <laughs> ถ้าคุณทำอย่างนั้น เขาคงรู้สึกว่าให้ไปก็ไม่ประโยชน์เหมือนคุยกับอัว
อืม
ใช่ไหมครับ คุณต้องเปิดโอกาสให้เขาให้ได้รับ feedback และตอนที่คุณได้ feedback คุณต้องฟัง ไม่ใช่ฟังเพื่อตอบ แต่ฟังเพื่อเข้าใจ ความรู้สึกไม่เหมือนกัน That is a very is a key และถ้าคุณไม่ฟังเพื่อเข้าใจ ผมอยากจะบอกว่าคนเก่งจะค่อยๆไป
แล้วสักวันหนึ่งคุณก็จะเหลือแต่คนที่ไม่ได้อยากจะบอกอะไรคุณเลย
ทำ ทำเพื่อเงินเดือน
อืม
ทำเพื่อสวัสดิการทำเพื่อมีเลี้ยงชีพซึ่งคนเหล่านี้ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ โอเค คนเหล่านี้จะอยู่กับคุณยาวมากเลย
อืม
แต่คนเหล่านี้จะไม่เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงธุรกิจของคุณ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยากจะเป็นนักเตะที่ไปเอาแชมป์จริงๆ ก็จะไม่ได้อยากมาอยู่ในทีมทีมนี้
ถูกต้อง
เช่นกัน มีอะไรที่อยากจะฝากคนที่กำลังทำธุรกิจเป็นนักธุรกิจไทยในปัจจุบันไหมครับ
จริงๆก็มีเยอะเลยครับ คือถ้าคนที่อยากจะเป็นนักธุรกิจเป็น entrepreneur เนี่ย มันมี สองสาม skill set ที่ทำได้เลยโดยที่แม้แต่วันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะทำธุรกิจอะไร อย่างแรกคือฝึกความอดทนไว้เลย เพราะว่าไม่มีธุรกิจไหนมันง่ายแน่นอน มันมีแต่อุปสรรคเข้ามาเยอะมาก แล้วทุกคนที่อยู่ในวงการผู้ประกอบการหรือ entrepreneur เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ใน industry ไหนเนี่ย มีหนึ่งอย่างเหมือนกันคือ perseverance เนี่ย perseverance คือความถึกความอดทนไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
อืม
มีเหมือนกันหมดทุกคนใช่ไหมครับเอ่ออย่างที่สองคือที่ผมผิดพลาดไปคือต้องมี habit ที่ดีเอ่อมีเขาเรียกวินัยวินัย
อือฮึ
แล้วก็มี
เออนิสัย
นิสัยที่ดี คือพอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยการ run ธุรกิจมันคือการวิ่งมาราธอนใช่ไหมครับแล้วจริงๆธุรกิจมันไม่ได้มีเจ๊งหรือตายหรอกเพราะว่าสุดท้ายมันมันมี floor ของมันก็คือทุนจดทะเบียนแค่นั้นแหละก็แค่มันสุดท้ายมันก็อยู่ที่ว่าเราจะกลับมาทำอะไรใหม่ๆได้อยู่มันเมื่อไหร่มันไม่ได้มีแบบตายตายไปขนาดนั้นมันคือการวิ่งมาราธอนสิ่งที่สำคัญมากเนี่ยคือเอ่อคนส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวเองต้องเอ่อประสบความสำเร็จก่อนถึงจะ
อืม
happy
อืม
นะครับแต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับจริงๆเราต้องฝึกให้ตัวเองเนี่ยสมควรที่จะ พร้อมที่จะรับความสำเร็จก่อนความสำเร็จมันถึงจะมา ไม่อย่างนั้นมันจะเหมือนกับพวกนักฟุตบอลหรือบาสเกตบอลที่แบบพอเกษียณแล้วก็จนใหม่คนถูกลอตเตอรี่ที่
อืม
ที่ได้เงินมาก้อนใหญ่ทันทีโดยที่ตัวเองไม่พร้อมรับเนี่ยสุดท้ายก็กลับมาจนใหม่เพราะว่าตัวเองมันไม่พร้อมรับใช่ไหมครับเช่นเดียวกับความการประสบความสำเร็จเหมือนกันเอ่อมันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่บอกว่ามันเป็นพีระมิดของเอาเอาสารเคมีแต่ละตัวมาวาง success จริงๆเนี่ยมันมันจะกระตุ้นไอตัวโดปามีนเป็นหลักใช่ไหมครับลองสังเกตเวลาเราขึ้นไปรับรางวัลนะครับ มันจะพุ่งปี๊ดตอนที่รับรางวัลพอลงปุ๊บมันก็หายไปละ มาเร็วไปเร็ว แต่มันเป็นสิ่งที่ติดมากเลย อยากจะได้อีก อยากจะทำให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมนี่คือโดปามีน แต่จริงๆ fundamental ของก่อนที่จะมีโดปามีนได้เนี่ยมันมี สอง ชั้น มันมีซีโรโทนินกับออกซิโทซินก่อนแล้วค่อยมีโดปามีนที่เป็นสูงที่สุดใช่ไหม ซีโรโทนินเนี่ยก็คืออย่างน้อยคือเราต้องห้ามดูถูกตัวเองใช่ไหมครับเราต้องมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อครับที่ทุกคนได้อยู่แล้วได้แสงอาทิตย์ได้ออกกำลังกายได้ ชื่นชมตัวเองไม่มีมีความสุขขั้นพื้นฐานออกซิโทซินก็คือได้สัมผัสได้กอดได้มีจูงมือได้มีคนรักอยู่
อืม
อยู่กับเราข้างหลังใช่ไหมครับมี friendship
อืม
นะครับบางคนก็ใช้นั่งสมาธิใช่ไหมครับ
ใช่สำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยไม่ไม่มีนะจริงๆในยุคนี้ก็มีการพิสูจน์ว่าออกซิโทซินจริงๆแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง
อ่า
เอ่อนั่นก็เป็นตัวที่ทำให้สารนี้หลั่งออกมาได้เยอะมากเหมือนกันนะความสัมพันธ์ว่าง่าย
ใช่ครับ คือพีระมิดมันต้องแข็งแรงครับ คือถ้าเราสมมติเรามีออกซิโทซินกับซีโรโทนินแล้วเนี่ยพอพีระมิดมันแข็งแรงเนี่ย เราจะมีแรงกำลังใจเพื่อที่จะไปหาโดปามีนแล้ว
อืม
มันเป็นมันไม่เป็นเหมือน Maslow hierarchy ครับ
อืมอืม
ถ้าเราไปหาโดปามีนก่อนโดยที่ฐานไม่แข็งแรงเนี่ย สุดท้ายมันก็ไม่มั่นไม่ยั่งยืนไม่มั่นคง เพราะมันเป็นการวิ่งมาราธอนใช่ไหมครับ
วิ่งมาราธอนไม่งั้นเราก็จะรู้สึกเหนื่อยแล้วมันก็ไม่ถึงสักทีไม่ได้สักทีก็เซ็งก็ท้อเหมือนที่จริงๆในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนว่าความสุขเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างทางไม่ใช่ปลายทางถูกไหมผมผมชอบมาก
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องฝึก ในเรื่องของ mindset นะครับ ในเรื่องของการมีวินัย แล้วมันก็มี experiment อีกอันหนึ่งของ professor ชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่เอาน้ำ water vibration ที่มันจะมีแบบ
เออผมอืม
ที่โดยเฉพาะ snowflake อะครับ
อืม
หิมะครับ snow snow snowflake ถ้าไปส่องกล้องจุลทรรศน์มันจะเห็นแบบเป็น a billion possible combination ที่ pattern มันจะแตกต่างออกไปตามเสียงใช่ไหมครับ เขาก็เอาน้ำไปอันก้อน experiment แรกเอาไปที่โบสถ์ ได้ไปฟังบทสวดมนต์บ้านเราก็หรือที่ร้องเพลงในโบสถ์
อืม
กับน้ำกลุ่มที่สองที่ไปเปิดเพลงพังร็อกเพลงตะโกนใส่อย่างเงี้ยครับปรากฏว่า water formation มันต่างกันเลย
อืม
อันไหนอันนึง crystal clear อันนึงหม่นหมองไม่หมดไม่น่าดู ถ้าเราลองไปส่องกล้องจุลทรรศน์หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าจริงๆแล้วใน body เราเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็คือน้ำ
อืม
ใช่ไหมครับ ซึ่ง พอผมไม่ได้ฝึกมาดีๆเนี่ยแล้วก็ทำธุรกิจเลยเนี่ยไม่มีไม่ได้มีวินัยทางด้านพวกนี้เนี่ย ก็จะเข้านอนด้วยความเครียดตลอดเวลาเพราะพอธุรกิจมันมันหนักมากๆอยู่แล้ว ที่โตเร็วมากๆมันปัญหามันก็หนักทวีคูณใช่ไหมครับเราก็จะเข้านอนด้วยความเครียดสะสมตลอดที่น้ำในร่างกายเราก็จะเป็นเหมือนพังร็อกเหมือน ขุ่นหมองไปหมดใช่ไหมครับ
อืม
ตื่นมาก็จับ Slack ทันทีเลย moment ที่ตื่นจากเตียงปุ๊บจับมือถือก่อนละ
เป็นห่วงละ
เช็ค Slack ตามงานใช่ไหมครับ เขาก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ยสิบห้าทีหลังก่อนก่อนนอนเนี่ยสำคัญมาก ไหมครับกับสิบห้าทีตอนต้นที่เราตื่นสำคัญมากที่สุดเลย อันนี้มันเป็นวินัยที่เราต้องฝึกใช่ไหมครับเราเคยทำ H อ่า G L ไหมใช่ไหมครับ H ก็คือ highlight ของวันนี้คืออะไรก่อนนอน เหมือน keep journal อะ G คือ gratitude วันที่แย่ที่สุดเนี่ยอย่างน้อยเราก็มานั่งเขียน journal ว่าจริงๆ ครอบครัวเราก็ยังมีความสุขดี คุณพ่อคุณแม่ก็ยัง healthy มีมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกคนอยู่กันพร้อมหน้า จริง ๆ เราโชคดีกว่าคนหลายคนในโลกมหาศาลเราจะทุกข์ของเราทำไมก็ไม่รู้ใช่ไหมในขณะที่เรื่องจริง ๆ เรามีความสุขกว่าคนทั่วไปมหาศาล L ก็คือ let go อะไรที่มันเป็น habit ที่ไม่ดีหรืออะไรที่เราทำผิดพลาดเราต้อง let go ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น สิบห้า นาทีที่เราไม่ต้อง ควรที่จะต้อง detox ก่อนที่จะเข้านอน เพื่อให้น้ำเราก็อยากจะให้น้ำเราเนี่ยเป็นเหมือน crystal clear ที่อยู่ในโบสถ์ที่ได้ฟังบทสวดมนต์ใช่ไหมครับ หรือแม้แต่ experiment ของข้าวเนี่ยที่ professor เขาทำครับเอาข้าวใส่ในจาสองอัน อันแรกเขียน I love you อีกอันหนึ่งอีกจาหนึ่งเขียน I hate you ผ่านไป ยี่สิบหก วันเนี่ยยังเห็นเลยว่าข้าวมันแตกต่างกันเลยใช่ไหมครับ ความพูดหรือความคิดของเราเนี่ยมีมีมีผลมากต่อ performance นะครับ moment ที่เราตื่น ผมไปคุยยิ่งอันนี้คือความเสี่ยงของโลกคือยิ่งบริษัทประสบความสำเร็จเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งเปิดประตูให้กับเจอกับ คนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับผมก็ไปเจอแบบนักธุรกิจเยอะมาก แล้วทุกคนก็จะมี คล้ายๆกันใช่ไหมครับมีลักษณะคล้ายๆกัน มีความคิดคล้ายๆกัน หรือมี habit คล้ายๆกัน อย่างพี่โก้ชานนท์ก็เป็นหนึ่งในไอดอลผมเลยนะครับเขาก็ตื่นมาเขาก็ทำสมาธิสิบห้าที่สำคัญมากใช่ไหมครับทำสมาธิออกกำลังกายตอนเช้านะครับทำ Wim Hof breathing technique หรือแม้กระทั่งทำ ice bath นะครับ
อืม
เพื่อที่จะอ่าแล้วก็ cold shower ทุกคนพูดไม่รู้ทำไมแต่ทุกคนบอกว่า cold shower
ตอนเช้าเนี่ย
นะครับ cold shower ตอนเช้า คือคือจะอาบอาบยังไงก็แต่สุดท้ายต้องจบที่ cold shower นะครับคือมันจะมีพวกนี้แหละที่มันเป็น common เทคนิคที่ไปคุยมาแล้วทุกคนก็ทำเหมือนกันใช่ไหมครับเพื่อที่จะ
อืมน่าสนใจ
เปลี่ยนนิสัยตัวเองให้ให้พร้อมสำหรับการรับความสำเร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องแยกให้ออกด้วยนะว่าไอ้ skill ของความสำเร็จมันก็แตกต่างกัน skill ของ create create wealth ใช่ไหมครับ การสร้างเงินเนี่ย มันต่างกับ skill ของ maintain wealth
อืม
แล้วก็แล้วก็ grow wealth นะครับ
โอเค
มันมี create wealth maintain wealth แล้วก็ grow wealth
อ่า
คนละ skill set กันเลย
อ่า
นะครับ ซึ่ง startup Founder หลายๆคนที่ผมเห็นที่ exit ไปแล้วเนี่ย คือเขาเก่งแค่ create wealth แต่เขา
อ่า
maintain wealth กับ grow wealth ไม่เป็นสุดท้ายก็ต้องไปเปิดบริษัทใหม่ อีกอันหนึ่งอยู่ดีหลังจาก
อืมเพื่อเพื่อที่จะ create wealth ใหม่ เพราะว่า wealth เดิมเขา maintain ไม่ได้
เพื่อที่จะ create wealth ใหม่ maintain แล้วก็ grow ไม่เป็น มันเพราะมันคนละ skill set กัน
ยกตัวอย่างเร็วๆได้ไหมพี่ท็อปก่อนที่เราจะแยกย้ายกันวันนี้อ่า create wealth maintain wealth grow wealth มีตัวอย่างสักอย่างละนิดอย่างละหน่อยไหมฮะ
ครับ create wealth เนี่ยก็คือการ เหมือนสร้างบริษัทใช่ไหมครับ แล้วเราก็ได้สมมติ big exit นี่คือได้ได้สร้าง wealth
อืม อาจจะมีคนมาซื้อหุ้นอะไรก็แล้วแต่
อ่า หรือหรือแล้วบริษัทเข้าตลาดใช่ไหมครับเราก็จะได้
อ่าเข้าตลาด
big lot ของเงินเข้ามา
อ่าคือได้ได้มาเยอะเลยอาจจะเป็นหลายร้อยล้านนะฮะ
แต่ทีนี้ คนส่วนใหญ่ก็ maintain ไม่เป็น ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อของที่เขาไม่ได้มี passive income หรือไม่ได้ทำให้เงินเราโตขึ้น
อืม
ไปซื้อบ้านไปซื้อรถพยายามที่จะไป impress สังคมว่าเนี่ยฉันประสบความสำเร็จนะ
อืม
ใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งพวกนั้นเนี่ยมันเป็น liability ทั้งหมดเลยจริง ๆ แล้วนะครับสุดท้ายพอมันเงินมันหายไป
อืม
จำนวนหนึ่งเขาก็รู้สึกเป็นทุกข์ใหม่แล้ว เขาก็ต้องไปสร้างธุรกิจใหม่ ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่ง skill การ maintain wealth เนี่ยทำยังไงให้สมมุติเรามีเงิน มาจาก big exit แล้วเนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะ สานต่อในการ maintain ให้เงินมันไม่ลด แล้วก็ บวกให้ multiply ของเงินมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันคนละ skill set เลยครับ skill การลงทุนกับ skill การสร้างธุรกิจมันคนละ skill กันเลยใช่ไหมครับ
ก็จริงทางธุรกิจต้อง take risk อ่า downside เท่าไหร่ upside เท่าไหร่ maintain นี่คืออีก mindset หนึ่งอ่าอะไรคือ save อะไรคือ portfolio management ถูกไหมเราจัดการแบ่งสรรปันส่วนยังไง
หรือความรู้เรื่องการลงทุนมันก็คนละความรู้เกี่ยวกับการสร้างธุรกิจใช่ไหมครับ
อืม อืมครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ไปได้เลย โดยที่แม้แต่วันนี้จะรู้หรือไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำธุรกิจอะไร มันเป็นสิ่งที่พัฒนาควบคู่กันไปได้อย่าอย่าอย่ารอช้า แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝาก ความรู้ที่สามารถ apply ได้กับทุกธุรกิจที่ไม่ว่าตอนนี้จะทำธุรกิจอะไรรู้หรือไม่รู้เนี่ย ความรู้เรื่องบัญชียังไง จะทำธุรกิจประเภทไหนก็ต้องรู้เรื่องบัญชี
อืมแต่หลายคนมองข้ามเรื่องนี้เลยนะกล่าวว่าเอ้ยจ้างสำนักงานบัญชีเอาก็ได้
โอ้สำคัญมากเลยครับ
สำคัญมาก
คือบางบริษัทกำไรแต่บริหาร cash flow ไม่เป็นก็เจ๊ง
ๆอืมครับ
เนี่ยทั้งที่บริษัทธุรกิจกำไรนะแต่บริหารกระแสเงินสดไม่เป็นก็เจ๊งเนี่ยซึ่งมันก็มีหลายบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็เห็นแล้วด้วยขนาดเป็นมหาชนแล้วก็ยังเจ๊งเพราะว่า กระแสเงินสดไม่เป็นใช่ไหมครับมาบริหารกระแสเงินสด หรือเรื่องของ legal structure เนี่ย รู้ไหมครับ Bitkub จ่ายภาษีปีปีปี peak เนี่ยหนึ่งพันหกร้อยล้าน เพราะเราไม่ได้ optimize legal structure ข้างหลังบ้านใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นการเป็น legal formation ที่ เรา คิดแบบเร็วๆ ประหยัดเวลาง่ายๆ ซึ่งคือถ้าใช้เวลาอีกสักหนึ่งเดือนเพราะพอบริษัทมันใหญ่แล้ว มันจะเทอะทะจนมันเปลี่ยนข้างหลังบ้านไม่ได้แล้วใช่ไหมครับโครงสร้างต่างๆ มันจะยากมากๆ ต้อง convince หลายๆ stakeholder ผู้ถือหุ้นอะไร มันจะยากมาก แต่ถ้าเราใช้เวลาสัก ตอนต้นหรือใครที่มีความรู้ในการศึกษาพวกนี้ดี แล้วเปิดบริษัทโดยที่มี structure ที่มัน optimize แต่ตั้งแต่วันแรกเนี่ย มันจะประหยัดค่าการเสียหายได้มหาศาลนะครับ
อืม ถ้าใครที่ฟังแล้วสนใจ คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง The Insider กันไว้ คุณจะได้ไม่พลาด Insight ธุรกิจดีๆ ที่นักธุรกิจเก่งๆเหล่านี้จะมาเล่าให้ฟังแบบ Insight ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนให้คุณฟังครับ